นี่คือหม้อฟองดูนะคะ เราจะใส่น้ำมันตรงกลางค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีที่เสียบเนื้อเสียบหมูมาให้เราด้วยค่ะ ในแต่ละชุดนะคะ วันนี้เราจะใช้2ชุดค่ะ กบมี2หม้อเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมาก แล้วหม้อมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ทุกคนหม้อมันก็เล็กๆค่ะสำหรับกินสัก 4-5 คน 6 คนพอได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นยี่ห้อทีฟาวนะคะ นี่2เครื่องเลย เพราะว่าวันนี้คนจะประมาณ9คน10คนค่ะ จัดโต๊ะยาวเลยค่ะ ซูซี่มานอนรออีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอากล่องลงไปเก็บก่อน ตอนนี้ก็จัดโต๊ะแบบนี้เลยนะคะ แบบยาวเลยค่ะนี่ ที่เรากินในวันนี้ก็เป็นฟองดูสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ จะเป็นฟองดูที่ใช้เหล็กตัวนี้นะคะ เสียบกับเนื้อ นี่นะคะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆเห็นไหมนี่ค่ะ เพื่อที่เราจะไม่ลืมว่าของเราสีอะไรนะคะ ก็จะมีสีให้ค่ะ ในแต่ละอันนะคะ ดูสิคะจำไว้นะคะว่าของตัวเองสีอะไร เวลาที่เราเสียบเข้าไปแล้ว แล้วก็เอาไปทอดแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นสีให้เราเห็นนะคะว่าของเราตรงไหนนะคะ น้ำมันที่ใช้ทอดฟองดูก็เป็นน้ำมันเฉพาะสำหรับฟองดูนะคะ เขาก็จะมีสมุนไพรอยู่ข้างในด้วยค่ะ น่าจะเป็นใบไทม์หรือเปล่ากบไม่แน่ใจนะคะ ส่วนใบอันนี้น่าจะเป็นใบเบค่ะ นี่นะคะ ใบกระวานบ้านเรานะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะใช้ยี่ห้อไหนก็มีมากมายในตลาดนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่หม้อใหม่นะคะ ทุกคนเป็นหม้อเก่าค่ะ ที่กบเคยใช้ไปแล้วแหละ แต่ว่าเวลาที่กบเก็บรักษากบก็จะเก็บเหมือนของใหม่ปกติเลยค่ะ ก็คือใส่ทุกอย่างให้มันครบทุกอย่างแล้วก็ใส่กล่องนะคะ ไม่ใช่หม้อใหม่นะ ทีนี้มาดูว่ามันเป็นยังไง นี่ค่ะ ข้างล่างเขาก็จะมีขวดไฟฟ้าเหมือนหม้อเหมือนเตาธรรมดานะคะ แล้วก็มีตัวบังคับนี่ค่ะ ตัวบังคับไฟว่ามากน้อยแค่ไหนก็เอาไว้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ร้อน แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ใส่น้ำมัน เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อจิ้มทอดแบบนี้ค่ะ ง่ายมากๆ
จะเรียกว่าฟองดูหรือฟงดูก็ได้นะคะ แต่ที่กบอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าฟงดูค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะจะมี 3 ประเทศหลักๆเลยค่ะ ที่กินเหมือนกันนะคะ ก็จะมีสวิส อิตาลี แล้วก็ที่ฝรั่งเศสนี่แหละค่ะ การกินก็จะแตกต่างกันออกไปเหมือนกันค่ะ ก็จะมีฟงดูชีส ฟงดูช็อกโกแลต และที่กบกินเนี่ยก็คือฟงดูน้ำมันค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่า fondue bourguignonne แต่กบก็จะขอเรียกว่าจิ้มจุ่มฝรั่งแล้วกันนะคะ มันง่ายดีค่ะ เทน้ำมันลงไป 1 ขวดก็พอดีกับที่เขาเขียนว่าแม็กเลยนะคะ นั่นก็คือขีดจำกัดของน้ำมันค่ะ แล้วก็ขวดที่2เนี่ยเอาไว้เติมแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าต้องตักใบออกค่ะ เพราะว่ายี่ห้อนี้เขาไม่มีที่กรองใบไม้นะคะ เราก็เลยต้องตักออกนะคะ ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นขวดยาวๆนะคะ อันนั้นคือมีแต่น้ำไหลออกมาก็ดีมากๆเลยค่ะ ดีกว่ายี่ห้อนี้นะคะ อันนี้แม่ย่ากับสามีนะคะทำเมนูไว้เลยค่ะ วันนี้กบสบายค่ะกบไม่ได้ทำนะคะ ตอนนี้
Oui, mais je sais pas si c'est bon. Dis-le. Dis-le.
อร่อย
อร่อยอร่อยมากๆค่ะ
I don't know. Is it
อร่อยมากๆฝีมือแม่ย่านะคะ
อร่อยมาก
Perhaps it's bad. <laughs> C'est mauvais.
สั่งตรงเลยนะคะ คือแม่ย่าเป็นคนที่ทำสลัดอร่อยมากๆค่ะ ก็เลยวานให้ทำสลัดให้นะคะ แล้วก็ แม่ย่าเตรียมสลัดมาเองจากที่บ้านเลยนะคะ
C'est mauvais.
กบก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำอร่อยนะคะ ทุกครั้งที่กบทานแล้วก็อร่อยค่ะ นี่
I hope un peu
กบเคยถามแม่ย่านะคะว่าใส่อะไรลงไปบ้าง ท่านบอกว่าฉันก็ใส่อันนี้หน่อยนึง อันนั้นหน่อยนึง แล้วก็คนๆไปชิมไปประมาณนี้นะคะ ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องตวงเท่าไหร่นะคะ
อันนี้เป็นซอสพิเศษเลยค่ะ สามีบอกว่าเผ็ดค่ะ เป็นซอสเผ็ดนะคะสำหรับคนที่ทานเผ็ด เพราะว่าหลานสาวก็ทานเผ็ดค่ะ แล้วก็แม่อีกคนหนึ่งก็ทานเผ็ดเหมือนกันค่ะ ก็เลยวันนี้มีแต่คนทานเผ็ดๆค่ะ ก็เลยทำซอสพิเศษสำหรับคนที่ทานเผ็ดนะคะ และนี่ก็คือเนื้อที่เราจะเอาไปทำจิ้มจุ่มนะคะ ทุกคนทำฟองดูค่ะ <laughs> ก็พูดแบบว่าจิ้มจุ่มจะได้แบบเข้าใจกันง่าย ๆนะคะ ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ เพราะว่าสามีเอาไปแล้วนะคะ1จาน
ตอนนี้หม้อของเราก็ร้อนแล้วนะคะ ร้อนแล้วนะคะ ได้เวลาที่ทุกคนจะมาทานแล้วค่ะ เราก็เตรียมซอสนะคะ เราจะกินกับซอสอะไรที่เราต้องการได้หมดเลยนะคะ เนี่ย เป็นซอสมะเขือเทศ พวกมายองเนสซอสสารพัดซอสนะคะ ทุกคน นี่นะคะ มายองเนสก็มี แล้วก็ซอสมะเขือเทศ หรือไม่ก็เป็นเกลือนะคะ
C'est pas par hasard. Il allait virer 150 000 euros comme ça sur
เกลือชมพูที่ทุกคนบอกว่ากินแล้วเพื่อสุขภาพก็มี
compte Adèle.
นะคะทุกคน
Il a le compte, la signature.
มีอีกเมนูหนึ่งค่ะ เป็นมะเขือเทศนะคะ เมนูนี้คือของสามีเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ
Tu fais avec tous ces copeaux de bois?
Ça sent bon.
Quel copeau de bois?
Merci Katia. Ça c'est bien.
นี่เลยนะคะ เราก็เสียบไม้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จุ่มเข้าไปในน้ำมัน ไม่นานค่ะ สักนาทีนิดๆค่ะทุกคน มันก็จะกรอบหอมอย่างนี้เลยค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย
Il dit, avec leur connerie de l'humour,
สลัดก็อร่อยแล้วก็นี่ซอสเผ็ดก็อร่อย
les magasins qui ont le plus de chiffres, c'est celui que je donne.
ค่ะ
Alors ça boit, ça fume, ça.
Tu m'étonnes.
เมนูนี้กบชอบรสชาติของเนื้อแกะที่สุดค่ะ รองลงมาก็จะเป็นเนื้อวัวค่ะ ส่วนเนื้อไก่กับเนื้อหมูกบว่ามันจะแข็งๆเกินไปสำหรับกบนะคะ น้องชายสามีนำไวน์อร่อยๆจากชิลีมาให้ชิมด้วยค่ะ เป็นการพบกันอีกครั้งกับครอบครัวค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะเดินทางไปทำงานที่ไมอามี่นะคะ ก็ตั้งแต่คริสต์มาสปีใหม่แล้วค่ะ ที่เราไม่ได้รวมตัวกันนะคะ ไม่ได้เจอกันกับเขาค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ ทุกคนจนถึง2ทุ่มเป็นการกินข้าวที่ยาวนานมากเลยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนใหม่ที่กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ที่เข้ามาพูดคุยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและโชคดีทุกคนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ